จะเป็นพักผ่อนน้อยครับ
เออไวรัสอะไรอย่างงี้
ใช่พักผ่อนน้อยใช่แล้วแล้วมันรวมรวมกันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเขาบอกว่าเรามีอาการตั้งแต่วันที่เราออกงานอีเวนต์แล้วใช่ไหม
ใช่ครับก็วันนั้นกลับจากถ่ายหนังพอดีที่เชียงใหม่แล้วก็ไปทำอีเวนต์แล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยดีแล้วอะไรเงี้ยแล้วคืนนั้นก็เลยแบบป่วยหนักเลยครับ
โฟร์ทโฟร์ทเป็น
คือนอนใช่ไหมครับอาบน้ำเสร็จแล้วก็นอนแล้วรู้สึกปวดหัวมาก แล้วก็ตัวร้อนแบบร้อนมากอะไรเงี้ยแล้วหนาวก็เลยแบบแม่พาไปโรงพยาบาลหน่อยก็เลยขับไปโรงพยาบาลเลย สูงมากครับใช่
เท่าไหร่ครับลูกวันนั้นสามเก้า
อ่าหนึ่งหนึ่งร้อยสามสิบแปดครับ
โอ้เซลเซียส you know เซลเซียสเออ
อ๋อถ้าจะเป็นไข้ก็เป็นไข้ที่ชนนะครับ
อ่าคนนี้ใช่
ใช่แล้วก็อาจจะอาจจะเป็นไข้ไข้เธอไม่ดาดอะไรเงี้ยเออ
ว่างไหมป่วยต่อได้เลยนะ
หมอห้ามห้ามมีความรักครับตอนช่วงนี้ใช่
มัมมี่ก็ห้าม
ใช่ห้ามมีความรักช่วงนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่เกี่ยวอะไรกับความรักมาตอบดิ
มันแปลกๆอะคำตอบวันเนี้ยฮะ
เราเล่นไม่หายป่วยแล้วไงอยากให้รู้ว่าหายป่วยแล้วจริงๆครับก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอครับก็ต้องเออก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึง
ต้องลดงานไหมครับลูก
ไม่ต้องลดครับคือต้องเพิ่มครับเพราะว่าใช่ยิ่งเพิ่มงานยิ่งมีกำลังใจในการทำงานเออยิ่งแบบว่าทำให้สุขภาพดี
อ่า เพิ่มงาน อ่า โอ้โห
ใช่ไม่ต้องห่วงครับคือร่างกายกลับมาเต็มร้อยแล้วครับผมแค่มีปัญหาเรื่องเจ็บคอนิดหน่อยเออใช่แต่ว่าสามารถ
เออ เออ
อ่างานมาติดต่อมาได้เหมือนเดิมครับ
แต่หน่อยว่าหลังโพสไม่ป่วยแล้ว
ขอร้องนะครับผมเออขอร้องนะครับผมไม่ต้องห่วงแล้วเพราะว่าผมหายแล้วจริงๆครับ
เออ
แค่เสียงอาจจะดูป่วยเออเพราะว่าเสียงยังกลับมาไม่เต็มร้อยครับแต่ว่าอาการร่างกายสุขภาพเต็มร้อยแล้วครับ
เออ เออ
อ่าดูได้จากวันนี้เลยเดี๋ยววันนี้วิ่งให้ดู
นี่ เป็นลมแน่นอน
ได้ อะไรไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่
งานเงินเข้ามาได้เต็มที่
งานงานเงินเข้ามาได้นะครับเข้ามาแบบถาโถมเข้ามาเลย ก็ทุกหลายคนเลยครับที่เป็นนักฟุตบอลทีมชาติวันนี้ก็เจอพี่ลีซอร์ก็เป็นส่วนหนึ่งครับแล้วก็มีพี่เจชนาทิพย์ก็ก็เก่งแล้วก็เห็นเป็นไอดอลครับใช่
ถ้าไม่เป็นนักแสดงไม่เป็นดารานี่อยากจะเป็นนัก
ใช่ถ้าสมมติว่าผมไม่เป็นนักแสดงแบบตรงนี้อะไรเงี้ยผมผมจะได้ไปเล่นบอลแล้วอะไรเงี้ยใช่เพราะว่า
เพราะ เพราะเราก็ชอบฟุตบอลอยู่แล้วเนอะ
พ่อ ใช่ครับเพราะว่าพ่อผมก็อยากให้เป็นแบบนักฟุตบอลตั้งแต่เด็กๆเลยอาชีพตั้งแต่เด็กๆพาไปฝึกซ้อมพาไปนู่นนี่นั่น
อ่าฮะ
หมดเลย
ผลงานที่ผ่านมามันเลยทำให้พี่ๆเขาดึงเราเข้ามาร่วมโปรเจกต์นี้ด้วย
ใช่ครับก็น่าจะเห็นว่าผมเป็นคนเล่นฟุตบอลอยู่แล้วครับก็ดีเลยวันนี้ก็ได้มาเล่นฟุตบอลกับไอดอลของผมอะไรเงี้ย
วันนี้โพสต์ลงสนามด้วยเลยลูก
ลงครับลงครับลงเป็นตัวจริงเลยดีใจมาก
เตรียมเตรียมตัวมาเออเตรียมตัวมาขนาดไหนกับการเล่นฟุตบอลของไอเดอร์
ก็ <laughs> อ่าเพิ่งหายป่วยครับก็ได้ได้พักผ่อนที่โรงพยาบาลแล้วครับก็รู้สึกว่าร่างกายเต็มที่แล้วก็เลยวันนี้มามาอ่าออกกำลังกายครับใช่
วันนี้กี่ลูกดี
กี่ลูกครับโอ้ยคือวันนี้คือมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยก็ขอให้ได้บอลก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออเราจะได้แตะลูกบอลไหมวันนี้
เราเราเล่นเราเล่นตำแหน่งไหนก่อนก่อน
นั่น <laughs> ไม่รู้จะได้แต่ลูกฟุตบอลหรือเปล่า
เออ
เราเล่นตำแหน่งไหนวันเนี้ย
เล่นกองกลางครับเล่นกองกลางใช่
กองกลางก็
อ่ะมาที่อาการน้องโฟร์ทหน่อยเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
อ่าเพิ่งหายป่วย
อะไรครับก็
เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
หายป่วยเป็นไงบ้าง
ก็ร่างกายดีขึ้นแล้วครับแต่ว่าก็จะมีอาการเจ็บคอนิดหน่อยครับเพราะว่ามันมันเหมือนว่ามันยังไม่ฟื้นฟูเต็มที่ครับแต่ว่าเรื่องสภาพร่างกายอะไรโอเคแล้วครับ
ป่วยเป็นอะไรครับลูก
ป่วยเป็นเป็นโรค เอ้ยไม่ใช่เป็นเป็นโรคเป็นแบบ อาจจะเป็นพักผ่อนน้อยครับ
เออเหมือนไวรัสอะไรอย่างนี้
ใช่พักผ่อนน้อยใช่แล้วแล้วมันรวมรวมกันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณหมอบอก
คือเขาบอกว่าเรามีอาการตั้งแต่วันที่เราออกงานอีเวนต์แล้วใช่ไหม
ใช่ครับก็วันนั้นกลับจากถ่ายหนังพอดีที่เชียงใหม่แล้วก็ไปทำอีเวนต์แล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยดีแล้วอะไรเงี้ยแล้วคืนนั้นก็เลยแบบป่วยหนักเลยครับ
โฟร์ทโฟร์ทไปเช็คร่างกายกับคุณหมอแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
คุณหมอว่าอะไรเป็นอะไร
ก็เป็นแบบพักผ่อนน้อยแหละครับแล้วก็มีแบบอาการนิดหน่อยนะแต่ว่าโอโอเคขึ้นแล้วครับ
แล้วตอนนี้เราจัดตารางงานให้มีการพักผ่อนมากขึ้นหรือยังพี่
ก็ก็ไม่ได้หนักมากครับก็ก็ก็จำเป็นต้องแบบ cancel ไปบางงานจริงๆครับเพราะว่าร่างกายไม่ไหวครับแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มกลับมาทำได้แล้วครับ
พี่โฟร์ทตอนนั้นอาการมันเป็นยังไงลูกที่มันแสดงอาการทำให้เรารู้สึกว่าต้องไปโรงพยาบาลแล้ว
สบายมาก คือนอนใช่ไหมครับอาบน้ำเสร็จแล้วก็นอนแล้วรู้สึกปวดหัวมาก
อืม
แล้วก็ตัวร้อนแบบร้อนมากอะไรเงี้ยแล้วหนาวก็เลยแบบแม่พาไปโรงพยาบาลหน่อยก็เลยขับไปโรงพยาบาลเลย สูงมากครับใช่
เท่าไหร่ครับลูกวันนั้นสามเก้า
อ่าหนึ่งหนึ่งร้อยสามสิบแปดครับ
โอ้ อะไรไข้ไข้ร้อยสามแปดเลยเหรอโฟร์ทอยู่มาได้ไงเนี่ยเออ
ความดันความดันความดัน
ไม่ใช่ไม่รู้จะมาเราเล่น
อ่ะล้อเล่นล้อเล่น
ไข้เท่าไหร่สามเก้า
อ่าสองพันสองพันสี่ประมาณสองพันสี่
สองพันสี่
สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด
โฟร์ท ไข้อุณหภูมิเซลเซียส you know เซลเซียสเออ
อ๋อถ้าจะเป็นไข้ก็เป็นไข้ที่ชนนะครับ
อ่าพี่ชาย
ใช่แล้วก็อาจจะอาจจะเป็นไข้ไข้เทอมไม่ดาดอะไรอย่างเงี้ยเออมุก
ว่างไหมป่วยต่อได้เลยนะ เออ
อ่ะตอนตอนนั้นคุณแม่ว่าไงบ้างตอนที่แบบว่าเราเป็นหนักต้องรีบให้คุณแม่พาไปโรงพยาบาล
แม่ก็นอนเฝ้าที่โรงพยาบาลเลยครับก็น่ารักมากแม่ก็แบบพาไปดึกๆตอนนั้นดึกๆเลยแม่ก็นอนเฝ้าตั้งแต่เย็นยันเช้าเลยครับก็
แม่ก็ตกใจไหมตอนนั้นมันเป็นช่วงดึกด้วย
ใช่ครับแต่แม่ก็แบบไปแป๊บเดียวก็หลับแล้วก็หลับคาเซียวโซฟาโรงพยาบาลแล้ว
อันนี้แฉแม่อีกเหรอ
ใช่แต่น่ารักขอบคุณแม่
อันนี้คือหลังจากนี้หลังจากนี้มันต้อง balance งานเออเพิ่มไหมพี่โฟร์ทเพราะว่ามัน็งานหนักไป
ก ใช่ครับก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอครับก็ต้องเออก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึง
ต้องลดงานไหมครับลูก
ไม่ต้องลดครับคือต้องเพิ่มครับเพราะว่าถ้ายิ่งเพิ่มงานยิ่งมีกำลังใจในการทำงานเออยิ่งแบบว่าทำให้
อ่า ต้องเพิ่มงาน อ่า
สุขภาพดี
โอ้โห
อ่ะเหตุนี้หรือเปล่า
ใช่ไม่ต้องห่วงครับคือร่างกายกลับมาเต็มร้อยแล้วครับผมแค่มีปัญหาเรื่องเจ็บคอนิดหน่อยเออใช่แต่ว่าสามารถ
เออ เออ
อ่างานมาติดต่อมาได้เหมือนเดิมครับ
แต่เข้าโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลนี่อันนี้คือหนักสุดหมายความว่าในช่วงที่ผ่านมาเลยไหม
ใช่ครับในช่วงที่ปีสองปีที่ผ่านมาครับคือคือไม่ค่อยป่วยเลยครั้งนี้คือหนักจริงๆครับ
เออ เออมันคงวีคจุดสุดๆเลยเนาะ
ใช่ครับร่างกายอ่อนแอ
พี่
เออ
พี่โพสอยู่
ใช่
เป็นไง
โรงอยู่โรงพยาบาลกี่วัน
อยู่โรงพยาบาลน่าจะวันสองวันครับ
อืม
ใช่วันสองวัน
คุณหมอห้ามอะไรไหมว่าเออถ้าออกมาแล้วต้องดูแลตัวเองยังไงอะไรเงี้ย
อ่าคุณหมอห้ามห้ามมีความรักครับตอนช่วงนี้ใช่
อ๋อ มัมมี่ก็ห้าม
ใช่ห้ามมีความรักช่วงนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่เกี่ยวอะไรกับความรักมาตอบดิ
เออแปลกๆอะคำตอบวันเนี้ยฮะ
เราเล่นไม่หายป่วยแล้วไงอยากให้รู้ว่าหายป่วยแล้วจริง
คือช่วงป่วยเราไม่ทำอะไรนั่งอ่านพวกคติคำประจำใจนั่งอ่านอะไรอย่างนี้เลยเนาะมุกเมิก
ๆใช่ก็ก็เออก็นั่งหาหามุกหามุกเสี่ยว
เออ
พี่โฟร์ทเหตุเหตุนี้หรือเปล่าทำให้แม่ต้องไปนอนเฝ้าอะไรในทุกๆการถ่ายทำหรือไปทำงาน
เออไปทุกกองอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่คือ
เรากลัวป่วยหรือว่าเรากลัวอะไรลูก
คือขขอบคุณแม่มากเลยเพราะว่าไปเชียงใหม่แม่ก็จะไปเฝ้าที่กองแล้วกองมันเลิกดึกมาก ตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ก็มีแม่ก็เลยนั่งเฝ้าก็นอนเฝ้าอยู่อย่างนั้นอ่ะเออน่ารักมาก
แล้วเราจริงๆแม่ไปเฝ้าไปเฝ้าเพราะอะไรเราเรียกร้องเองหรือแม่ไปเอง
แม่ไปเองครับแต่แล้วผมที่ผมบอกว่าเออผมไปได้โอเค แต่ว่าแม่ก็บอกว่าเอออยากไปอยากไปดูอะไรเงี้ย
แต่ที่รับสารมา
ไม่ ไม่เกี่ยวกับบรรยากาศกองนะ
เออ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่กลัวไม่กลัว
เหรอแต่ที่รับสารมาเหมือนกับโฟร์ทกลัวอะไรหรือเปล่า
ไม่กลัวไม่กลัวผีไม่กลัว
กลัวผีไหมลูก
ไม่กลัวผีครับ กลัวแต่คน
ไม่กลัวผีแล้วห้ามพูดถึงเหรอ
ใช่ครับ
พูดถึงไม่ได้เพราะอะไรครับ
อะไรครับ
พูดถึงผีไม่ได้เพราะอะไร
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีความรัก
เออ
เออใช่
จ้า
ผีอะไรนะ
ฮะ
เดี๋ยวมีเจอความรัก
ใช่เดี๋ยวพี่ไปเจอความรักกลัว
กลัวกลัวผีอะไรที่สุดนะบอกเขาสิ
อะไรครับ
กลัวผีอะไรที่สุดตอนนี้
กลัวพี่อ่ะ
อ่ะ
ก็พี่ ก็พี่อ่ะ
กลัวผีอะไรที่สุด
ก็พี่ผีนักข่าว
ยังไม่ตาย
แต่แต่แต่จริงๆก็คือไม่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 ได้กลัวใช่ไหมมี
เออ
ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัว
คนแบบ บอกมาว่าไม่กลัวกลัว
มีคนเยอะไปหมดเลย มีแบบเพื่อนเล่นมีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยครับใช่
เออเพราะฉะนั้นผีก็สามารถมาหลอกเราได้ไม่เป็นไร
แต่ก็ลง
ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ครับไม่อนุญาตให้หลอกนะครับผม
แต่พอแม่อยู่ด้วยอุ่นใจไหม
อุ่นใจอุ่นใจครับผม เวลาแบบพัก พักงองอะไรเงี้ยตอนเช้าๆยังไม่ได้ถ่ายตอนเย็นไงแม่ก็จะพาไปเที่ยวพาไปกินอาหารเหนือพาไปทำอะไรนู่นนี่นั่นให้แบบเออ ให้มันหายหายป่วยอาการดีขึ้นอะไรเงี้ย
เอออ่ะบอกแฟนๆหน่อยให้หายห่วงหน่อยว่าหลังจากนี้โฟร์ทไม่ป่วยละ
ขอร้องนะครับผมเออขอร้องนะครับผมไม่ต้องห่วงแล้ว เพราะว่าผมหายแล้วจริงๆครับ
เออ
แค่เสียงอาจจะดูป่วยเออเพราะว่าเสียงยังกลับมาไม่เต็มร้อยครับ
เออ
แต่ว่าอาการร่างกายสุขภาพเต็มร้อยแล้วครับ
เออ
อ่าดูได้จากวันนี้เลย เดี๋ยววันนี้วิ่งให้ดู
นี่ เป็นลมแน่นอน
ได้ อะไร ไม่ใช่
เออ
โค้ชโค้ชอยากแม่
ไม่ใช่
งานเงินเข้ามาได้เต็มที่
งานงานเงินเข้ามาได้นะครับ เข้ามาแบบถาโถมเข้ามาเลย
เออ
เตรียมพร้อมรับงานนะครับผม
โค้ช
เออ
คอนเสิร์ตหน่อยคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตไหนครับ
แอล
แอลแอล
อ๋อ แอล แอล ใช่ไหม ก็กำลังจะถึงแล้วครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยครับ มี ปีนี้มีหลายคู่มากครับ เป็นสิบกว่าคู่เลย ใช่ เพิ่มมาอีกสองคู่เลยครับ
ตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นที่ที่จะได้ทำโชว์กับอ่าพี่ๆ แล้วก็เพื่อนๆอะไรเงี้ย เออเต็มไปหมดเลย
พอเห็นหมู่มวลแล้วเป็นไงความปั่นป่วนความ
ใช่ ความวุ่นวายจะมันเกิดแน่นอนนะครับ
ซึ่งจะเกิดจาก
ซึ่งเกิดจากโฟร์ทเอง
แต่ปีนี้ปีนี้วางวางแผนไว้ยังไงบ้างใน
ใช่
part ของโค้ชเอง
วาง plan นะครับ
อยากอยากทำโชว์ในแบบ
ก็เดี๋ยวคุยกับเพื่อนๆครับ ว่าจะโชว์กับใครอะไรยังไง แต่ว่าอยากเต้นแน่นอน
อ่าอ๋ออันนี้เตรียมแล้วเหรอเรื่องเต้น
ใช่ ยังไงก็เต้นนะครับผม
ไปอยู่แล้ว
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ